สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม วันนี้อยู่กับช่างวุฒิครับ ที่พาพี่น้องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้จะใส่น้ำมันเครื่อง ที่ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ใส่ของยี่ห้อ Honda นะครับรถ Honda นี่ครับมองเปิดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับผม นี่พาพี่น้อง อ่าเคยเจอปัญหานะครับเคยเจอปัญหาในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ่าหลายต่อหลายครั้งนะครับ ที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเวลาเข้าค่ายน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดก็คือตัวนี้ เนี่ยน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับคือเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เลียวเห็นหัวมันอยู่นี่ครับ ใส่แหวนหรืออ่า ปากตายนะจะให้ดีก็จะเป็นแหวนนะครับเบอร์สิบเจ็ด อ่า ปัญหามันอยู่หม่องนี้สิพี่น้องเสียเบิ่ง เวลาเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผม เปลี่ยนแล้วคายหัวน็อตนะครับเขาคายน็อตตัวนี้นะครับ บางครั้งเวลาเขาปล่อยน้ำมันเครื่องนะครับเจอจังหวะรถที่มันอุ่นๆนะครับ เขาก็ปล่อยเพื่อนะครับบางครั้งหัวน็อตมันตกลงไปไหมครับหัวน็อตมันตกลงไปแล้วมันเนี่ย อ่าเว้าก็เว้าเนาะว่ามือมาเฮามาครับ เขาก็ต้องได้ล่วงล่วงเข้าไปในนี่ไหมครับล่วงเข้าไปเราได้จับหัวน็อตขึ้นมาบางครั้งก็เปื้อนมือนะ ก็เลยเกิดความคิดที่ว่าเฮ็ดจังไดมัน มันจังสิบ่หล่นลงไปนะครับ ก็คืออย่างรถยนต์นะครับเวลาเขาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็มีกระบะตะแกรงนะ ก็เลยได้ไอเดียมาเฮ็ดตะแกรงนะครับตะแกรงก็เลยหาใส่น้อคิดว่า พอดีไปเห็นมุ้ง ไอ้มุ้งลวดเก่านะครับมุ้งลวดเก่านี่ล่ะ มุ้งลวดที่เป็นอลูมิเนียมบ่ รุ่นใหม่จะเป็นผ้าเนาะรุ่นเก่าเป็นอลูมิเนียมอยู่ครับมันห่างมันขาดบ่ใส่ ก็เลยเออคือดีแท้สนอก ได้ตัดมาเลยครับ ตัดมาตัดมาประมาณ เสียมาว่างใส่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกัน ครับ หลังจากเขาตัดมานะครับกรรไกรตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่ ก็หาอัน แกลลอนน้ำมันเครื่องเก่านะครับ มาปาดเปิดปากออกแล้วครับ ผมก็เฮ็ดง่ายๆเนาะ เฮ็ดทดลองนะครับดีบ่ดีเฮ็ดมันใส่ได้ดีก็สิเฮ็ดอาจจะเฮ็ดต่อไปผมก็มาพับ พับมุมนะ จะให้ดีผมก็ว่าจับสกรูนะครับเกี่ยวปล่อยตามมุมจักหน่อยคือสิดีนะว่า แต่มันมันพับนะมันลงได้เนาะมันเป็นอลูมิเนียม ที่สามารถนะ เป็นตองลองนะครับ ก็สิลองใส่เบิ่งนะครับ อันดับแรกนะ หาแหวนนะครับตัวนี้จะใส่เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบเจ็ด อ่าหลักการหรือเทคนิคในการ คายนะครับ คายน้ำมันเครื่องน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ตบมาทางเจ้าของนะครับผม ให้ตบเข้ามาทางนี้เนาะ เดี๋ยวผมเช็ดไปเบิ่งนะครับ ทุกครั้งนะครับผมจะบ่โหนนะครับเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราผมจะตบเข้ามานะครับ ส่วนมากผมจะตบออกมาประมาณนี้ครับ ดึงดึงเข้ามาทางหาตัวเจ้าตัวเจ้าของนะครับ อ่าผมจะลอง ลองลองหมุนเนาะวันที่เปลี่ยนมือบ่เนาะใส่มือหมุนเนาะครับ เอาอันนี้เข้าไปตรงไว้ อ่าถ้ามันจะหลุดผมก็จะปล่อยทั้งหัวน็อตเลยก็ได้นะครับว่ามันจะตกหัวใส่เนาะ ถ้าผู้ใดถนัดจับหัวน็อตดึงออกมาก็ได้แต่ว่าผู้ใดบ่ บ่จับหัวน็อตดึงออกมาก็ ปล่อยมันลงไปหลดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ายหมุน ออกมาจักหน่อยหนึ่งครับ เกี่ยวยาวอยู่ตัวนี้ อ่ะได้แล้วยัง โอเคนะครับ ก็จะเปลี่ยนมือนิดนึงครับ จากนั้นก็ ค่ายนะครับ ใส่คีมเนาะ ใส่คีมนะครับใส่คีมหมุนปิดเปิดมองมองเติมน้ำมันเครื่องนะครับผม เปิดออกนะ จะให้เศษดินเศษหยางลงนะครับ พี่น้องสังเกตนะครับ สังเกตอยู่ที่เนี่ย มันจะมีหัวหัวน็อตนะครับที่มันบ่ตกลงไปเสร็จละ เห็นบ่ นี่ครับ เนี่ยหัวน็อตที่มันบ่ตกลงไปนะครับ มันก็ง่ายนะครับง่าย ครับมันก็ง่ายเนาะง่ายสำหรับ การหยิบจับนะครับเฮาบ่ต้องล้วงลงไปอัน อยู่ในกระบะนะครับแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับหยิบออกมาไว้ก็ได้ สะดวกสบายมีเช็ด ทำความสะอาดนะครับน้ำมันนะครับ แต่อย่าลืมว่านะครับ น็อตอันนี้เราต้องสังเกตดีๆก่อนที่ใส่ ก่อนที่เขาประกอบนะจะต้องมีแหวนนะครับ เดี๋ยวจะเช็ดให้พี่น้อง หาผ้าหาถุงมือเก่านะครับจะมีแหวนตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ สำคัญคือเวลาเราเราเราประกอบใส่นี่ต้องมีแหวน แหวนตัวหนึ่งทุกครั้งนะครับบางขั้นผมเห็นมานี่บ่มีแหวนหรือว่า แหวนบี้นะครับ ตามหลักแล้วนะครับเพิ่นจะต้องให้เปลี่ยนแหวน แหวนร่องทุกครั้งเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราตรวจเช็คแล้วสภาพแหวนมันโอเคนะครับบ่มีปัญหาเราก็ เอาตัวเก่าก็ได้นะครับ บ่เป็นอย่างเนาะ ก็ปล่อยไปสักพักนะครับให้มันหมด นะครับจนกว่ามันหมดนะครับหมดแล้วเราก็จังค่อยมาขันเข้าแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะพอสำนีแล้วพี่น้องนะการเติมก็ นะครับเติมลงไปในนี้แหละครับผม อุปกรณ์ในการเติมก็ หากลวยหาอย่าง ดี ไอ วาย เนาะ ดี ไอ วาย ลงไปนะครับเสียบลงไปแล้วก็เติมให้มันได้ขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับ เติมหมด ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับนี่ เติมขนาด ศูนย์จุด แปด ลิตรนี่ก็พอครับ ยี่ห้อก็เลือกใส่เอาตามอัธยาศัย นะครับ สำหรับเทคนิคนี้ก็ เป็นแนวทางนะครับ การ ดี ไอ วาย เขาเอิ้น ดี ไอ วาย อัน มุงลวดเก่านะครับเอามาเฮ็ดเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงร่องเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับเพื่อบ่ให้ หัวน็อต มันตกลงไปนะครับหรือว่ารถเฮามีเศษอีหยัง นะครับที่มัน มันไหลออกมามันข้างทางมามันก็จะเห็นนะครับมันก็จะเห็นขาบเห็นอย่างก็ยังพอมีเศษอยู่ นะครับ ก็เป็น เทคนิคและแนวทางนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศเดี๋ยวผมดึงออกมาให้เบิ่ง นะครับนี่เด้ ยังหน่อยเพิ่นหมดอยู่ นะครับนี่ก็เฮ็ดกล่องมันเนาะ ครับเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศได้ นำไปประยุกต์ใส่งานต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคันคิดว่ามีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่างอุดนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ